เติม S A P ศูนย์สาม นะครับเบรดวิงรีบีกับกาก้ารีบีโดยที่เบรดวิงเริ่มก่อน
หนึ่งสามสี่ห้า
อ่ะก่อนมา
เจ็ด
ครับ
ขอนี้ขอนี้นะของพี่ภูใช่ไหม
มันผมมีแค่นั้นอย่างเดียวเลยวันนี้
โอเคอ่ะ ขอน้องอ่ะขอน้องขนาดไหนนะอีกทีนี้
คุมเวร
คุมแวน
วันนี้บัดดี้อะพี่
บอดี้บัดดี้โอเคหกจุดห้า
สี่สิบหกใบครับกี่บาท
หาไอเทม
เอ้ยทำไมต้องสี่สิบหกครับ
มันห้าสิบได้ไหม
แต่รีปรินอ่ะสี่สิบหกใบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณออกก็
ก็ยี่สิบห้าบาทอยู่ดี
อุ้ยมันไม่ขวาเลยจะห้า
ห้าสิบใบก็เท่ากัน
แล้วมันห้าสิบห้าใบอ่ะ
คุณคุณคุณไม่สี่หกฟองอาคาเด้แถมสักสี่ใบอ่ะ
โอ้ไปครบแล้วเว้ย
พี่แถมแม่ก็ได้ห้าสิบห้าใบเอามายี่สิบห้าเหมือนเดิมอยู่ดี
คอยี
สี่หกใบก็ยี่สิบห้าอยู่ดี
จัดไปเรามาห้าสิบแปด
ไม่ได้ไม่ได้ห้าห้าพอแล้วมีของนี่
อ่ะไว้ที่สาม
ให้ห้าห้า
เชิญ
พี่รู้ว่าน้องมีกิฟต์อยู่ห้าใบ
เดี๋ยวพี่เรื่องของผมไม่เอา
หนึ่งสอง
ยังรักกันอยู่
สาม
ยังรักกันอยู่นะ
เอ้ย
แปดเก้า
ไม่ได้อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะผมว่าผมอ่ะหรือว่าไม่ใช่ละ
เริ่มเห็นไหมบอกแล้วเรียกได้ก็จบแล้ว
อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะผมว่าผมอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โจทย์สอง
ไอ้นี่เหรอใช่ทำไม
ใช่
ตีดูดแล้ว
โอเคเลยไปซื้อ
หนึ่งสองสามสี่
เขาเขากำลังด่าอ๋อเขา
เข้าเดินจัว
ทำไมคุณถามอย่างนั้นนะ
สิบเอ็ดสิบสอง
คือถ้าอยู่หน้าสิบหก
อืม
สิบสาม
อ่ะผมได้ไปซื้อที่เซเว่นไง
ชาร์จ
สิบสี่สิบห้า
จะได้ไม่ต้องถือซื้อ
จัว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่อะไร
ช่วยอุดหนุนพี่ได้ไหมยี่สิบเอ็ด
คือ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
มันรกอ่ะ
จ่ายหนึ่งเกต
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ย
หนึ่งล้าน
อะไรอะไรอะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไร
ยี่สิบ ยี่
อะไรเก็บกุญแจรอเสียบรถ
อืมเดี๋ยวรอบนี้นะ
ยี่สิบเก้าสาม
อ๋อ
ลงมา
ลากเสีย
เสียบรถเลยเสียงกู
มีเผ่ามังกรเทพอยู่ได้
สอง
ด่า
เกตได้จั่ว
สามสามสี่สามห้าสาม
คุณต้องมีรูเพิ่ม
อืม
แล้วเราเริ่มคอสเตอร์มันมีรูเหรอ
แปดสามเก้า
อยากมีรูเปล่า
น่าคิดจังเลย
กลางถุงอะ
แต่อันนี้ไม่มีนะ
อ่ะ
อยากมีหรือเปล่า
จ่ายสองเกตครับ
ไม่น่าเลย
แกกันทัวรีบี
เท่าไหร่พี่
โอ้ยร่างสองใจต้องสองเกตเลย
ห้าสิบอันนี้จัมโบ้สามสิบบาท
ใช่ อันนี้แหละ
แต่ไม่ได้จัวมันจะเก่งขึ้นสักแค่ไหนอะ
กี่กี่ซอง
อ่านับ
เฮ้ยต้องดูอีก แบทเทิล
เนี่ยจนกูสองรอบไง
พลังตีเท่าไหร่
ฮะ
กูก็ใจยัง
หนึ่งหมื่น
หลังกูด้วยกูก็ใจยัง
ห้าพันห้าพัน
ทำเหี้ยอะไรเสียเวลาชีวิตกูอีก
เนอะเนอะ
หมื่นสี่
ก็เสียชีวิตกูด้วย
ฮะ
หมื่นสี่
หมื่นสี่
มีเคาน์เตอร์แท็ก
มีเคาน์เตอร์ด้วยอ่าเมื่อถูกทำลายโดยความสามารถอยู่แล้ว
ชีวิตกูมากกว่าเพราะกูต้องขับรถนานกว่าเอวีเลย
นิสัย
คุณต้องขับไม่ได้คุณต้องกลับบ้าน
เดี๋ยวนะงั้นมีเพนเทรดไหม
มี
แน่นอน
ภาระ
แน่นอนภาระไง
ไม่ต่าง
เออเดี๋ยวร่างนี้ไม่มีมี double
สี่สี่ห้าสี่
จ่ายผมใช่ไหม
มี move มี double มี
ฮะ
โอเค
จ่ายผมใช่ไหม
soul guard
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้า
เฮ้ยไม่ทำอะไรด้วย
ไม่ทำแล้วมูฟ
อ่ะเรียบร้อย
ลิงก์ตีกับกาแคท
หนึ่งยา
น้องมีถุงไหม
โอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่เอาผม
เคาน์เตอร์ไม่ได้
เจ็บแล้วดิ
ใส่กล่องเลย กี่บาทกี่ซองนะ
มีทอนนะพี่
ห้าสิบห้า
มี double
ทอนสามสิบ
เคาน์เตอร์คอ
เอาผมไม่ป้องด้วยตังค่าซองมีตังที่ติดผมอยู่
อ่ะคอการ์ดตัวนี้จากมือได้
ก็เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาห้าสิบให้มึงไง
งั้น
อ่ะทำอะไรไหม
ไอ้พี่อ่านเลย
ไม่มีไม่มี
หักไปยี่ห้าแล้วค่อยเอายี่ห้าให้ผม
โอเค
ไม่แต่มันห้าสิบวะ
เดี๋ยวนะ
ลิงก์ตี
ห้าห้า
มันต้องห้าสิบห้านะ
อ่าเดี๋ยวมีสองโซ่อ่ะ
ห้าสิบห้า
อ่าใช่ใช่
อืมอ่า
เฮ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วว่าแล้วสิบบาท
ลิงก์ตีหมดเลยใบนี้เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีได้เกียรติได้ life ได้จั่ว
เฮ้ยสี่ห้า
ชึบ มีหนึ่ง soul เคาน์เตอร์
ทำอะไร
ถึงแล้วสามสี่ตรงนี้มากเลยใช่
ดีจีโอ เรียกหนึ่งตัวจากหลุมหรือจากมือได้
พี่เอาให้ผมไปอีก เอ่อสามสิบบาท
Galaxy Brave
ใช่มันจะเป็นห้าสิบห้า
ความสามารถเปิดสี่
อ๋อกุญแจตรงที่ห้าเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เอามาอีกสามสิบบาท
โอเค
หนึ่งสองสามสี่
ไม่มีมีเหรียญสิบบาท
เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ อืม
สามารถใส่ปนกันได้นะครับ
เหรียญสิบหมดละ
หนึ่งใบขึ้นมือ
คนละชื่อกัน
จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบวาง top
โอ้ก่อนจ้าก่อนเหรียญสิบเหรียญ
อื
โอ้
สุดท้าย
ม
ก่อน
ไม่เกินหนึ่งเอาที่เหลือวาง top
โอ้ยก่อน
ไปแล้วช่วยขอบคุณมากครับพี่
อ่ะ
ไปหาวันจี้คำ
จากนั้นเคาน์เตอร์ของ Galaxy Brave ในระหว่าง attack phase ทิ้งไปบนสุด หากการนั้นเป็น monster เอาขึ้นมือได้
รู้ได้ไงเป็นมอนวะ
อุ้ยแน่นอนได้ triple attack และ penetrate ตีไอ้ power เท่าไหร่
อ่านสิบสี่
ก็ยังเป็นสิบสี่อ่ะ อืม power มีปัญหา
มีปัญหาอะไรก็ลิงก์หมดตัวเอง
ก็
ลิงหนึ่งลิงสอง
ก็ลิงก์สิ
ข้ามก่อน
โอเคก็ขับรถดีๆครับผม
เอาไปเลย
ครับพี่ขอบคุณครับ
จ่ายหนึ่ง life เปิดห้า
อ่ะตอนนี้ใช้เอฟเฟกต์ระเบิดได้แล้วนะไม่มีเพื่อนเป็นนักผจญภัยแล้ว
ก่อนหมดตัวนะ
เห็นไหมเสียงแมวร้องไหมแมว
หืม
ใช้ความสามารถพวกระเบิดได้แล้ว
อ่ะ
เอาเสียงแมวเหรอ
ใช้ความสามารถพวกระเบิดได้แล้ว ไม่มีเพื่อนเป็นนักผจญภัยแล้วใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ดีๆนะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาไปให้
กากาคาตานะ แล้วทีนี้ skill มันถ้าลงด้วยความสามารถนี้จะบวกอีกห้าพัน
ใช่ มันต้องใช่แหละ
ตอนนี้เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งเคาน์เตอร์เสก top มาเป็นกาก้า
อะไรนะ
ลิงตีหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
วะมี penetrate ไหมไม่มีเหรอ
ไม่มี double อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่รับการโจมตีครั้งที่สี่ขึ้นไป
อะไรอ่ะ บ้า เราไม่เล่นแบบสิ่งนั้นกันพี่บู
ใช้ Impact ดิ
คิดแปลก อืมไม่ใช่เราเลยนะ
<laughs> ยิงไรต้องยิงไรใช่ไหมวันนี้ต้องยิงจากความสามารถใช่ไหม
อืม
บ้า พี่บูเราไม่เล่นสิ่งนั้นกัน อ่ะผมยอมเลย
เราเล่นกัน
จ่ายสอง gauge
ทำอะไร
call จาก soul ชึบ และผ่าน turn
ตีไม่ได้เหรออ๋อตีไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม
เขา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  buddy block
ตีไม่เกิดประโยชน์
หนึ่งสองสามหนึ่งเกตจัวสาม
อืม เช็คดอกเปรบอู้อ่ะ เคาน์เตอร์ ทิ้งมือหนึ่ง ชาร์จสี่ gauge
ง่ายว่ะ
หนึ่งสองสามสี่อ๋อขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ทิ้งมือหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
มันเอาเผ่ามังกรเทพหนึ่งใบลงช่อง drop
อ๋อ
เอาใบนี้ลง
อ๋อคือโซกาได้
ใช่
แล้วไม่ไม่เอาตรงกลางเขาออกไม่ได้เหรอ
สี่ gauge อ่า skill นี้มันกลับขึ้นมือด้วย
อ๋อ
จบ
อ่ะงั้นเริ่มนะตีถ้าคิดพี่เอาเปิดสองเอาหนึ่งใบขึ้นมือได้
นี่แหละ มี penetrate ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี penetrate มี double ไหม
ไอ้นี้มี double ไอ้นี่มี double
คิดเปิดสองหนึ่งใบเข้า soul ได้ใช่ไหมหนึ่งใบขึ้นมือ
อืม
อ่า ปล่อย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 
อ่ะเลือกไอ้นี้เปิดสองหนึ่งใบชาร์จเข้า soul หนึ่งใบขึ้นมือ Interesting เว้ย ครั้งที่สอง
อ่าก่อนตีครั้งที่สอง
มา
เคาน์เตอร์ ขอแปลงร่างเป็น Galaxy Brave จากหลุม skill Galaxy Brave เปิดสี่ เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ โดนทำลายด้วยความสามารถได้ไหมพวกนี้
ไม่ได้อยู่ ตอนนี้ไอเทมมีเพื่อนเป็นนักผจญภัยจะไม่โดนระเบิดจากความสามารถแต่โดนเด้งได้
เก่ง
อ่ะ
อ่าหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือ
ชาร์จเข้าโซ
เรียง เรียงบน
อ่ะงั้นนี้สุดตีฮิตไหม
อ่าตีกลางใช่ไหม
อ่ะ
ฮิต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 
ก็เลือกอันนี้แล้วกันเปิดสอง
กิน อืม
อืม ขึ้นมือมา แล้วก็ ประกาศเรียก
อืม
อ๋อโดดจากมือได้เว้ย
อ่า มันโดดทับมอนได้
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ skill จ่ายหนึ่ง gauge นำ monster ที่มีคำว่าไก่กันทัวไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง drop
ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สให้ลงทับได้เรื่อยๆ
วะ
ไม่เกินหนึ่งใบ
เว้ยมหาศาลเหรอ
ลงช่อง drop คิดแปรบโอ้มี soul ด้วย
ระหว่าง turn เรา นำนักผจญภัยและ dungeon enemy อย่างละใบไปใต้กองเพื่อ
เอา Galaxy Brave
ชาร์จสองจัวหนึ่งบวกตีสี่ครั้งพลังตีบวกหมื่นห้า
อ่ะ Galaxy Brave skill ของ item เอา Galaxy Brave ไปแปะ top ได้
สับไหม
สับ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 ก่อนแล้วก็อันนี้โมโลแปะ top
และเปิดไปบน
อ่ะผมบนจากนั้นไล่ หนึ่ง life ก่อนตีเลยเปิดห้า ไอ้เปิดเปิดห้า สามสี่ห้า แปลงร่างทับที่เหลือเรียงใต้ บวกห้าพัน defense บวกห้าพันลงมา ด้วย จี โอ เปิดสี่หนึ่งสองสาม
มันจะ จีโอ
สี่
กี่ครั้งวะ
<laughs> จิวมันได้แค่ครั้งเดียวไหมอ่ะ
ดี จี โอ อ่ะกี่ครั้งเอ้ยครั้งเดียว
ดี จี ดี จีโอครั้งเดียวแต่ว่า จี โอ กี่ครั้งก็ได้
อ๋อ
ขึ้นมือที่เหลือ ไว้บน เชื่อ
อ่ะ งั้นพี่เอาไปเรียงใต้เลยนะ
อืม
มีเวทก็ติดสองเผ่า ชาร์จสองเกตได้จัวหนึ่งและตีได้ถึงสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ตีครั้งที่หนึ่งตีกระจายด้วย ไอ้นี้ทำให้ไอ้ Dungeon Enemy ที่เป็นเพื่อนตีกระจาย
ตีเข้าไหนตีเข้ามอนอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ตาย
มึงจะฟาร์มทำเหี้ยอะไร
ผมจะเอาใบใบป้องกันตายมันไม่มา
<laughs> อ่า
นี่เห็นไหมอยู่ใบถัดไป
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะอีกอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง อ่ะตาสองกาก้าเริ่มก่อน
เข้า turn จัว ชาร์จ จัว
อืม
อืม เข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่ง
ยังมีนี่ อยู่ในกองเหรอเนี่ย
search item
ไม่เป็นไรบริเราเพิ่งจับแบบรีบๆเดี๋ยวบริยังไงก็มีการชาร์จแน่นอนแล้ว
หนึ่ง gauge หนึ่ง life
เปล่าผมนึกว่าผม
ออกแล้ว
ใส่เออผมนึกว่าเอาออกครบไปแล้วเนี่ย
จ่ายสอง gauge
ของพื้นที่ในเด็กยังเหลือเหรอเนี่ย
buddy call ยุบอู้อุ้ยชาเทพด้วยชาเทพด้วย
เฮ้ย โอ้ ได้ได้ของดี
ของดีของดี
มีเกรดไหมแต่ว่า
หนึ่งสองคุณพูดดีๆนั่นแหละปัญหา
มึงไม่ต้องกลัวในมือกูเน่ากว่านั้นเยอะ
ขอให้คุณพูดจริง แบทเลยครับ
มา
โจมตีด้วยสาม critical counter ดี จี โอ เป็น Galaxy Brave
เฮ้ย
skill เปิดสี่
เล่นผิดเบอร์เปล่ามันเป็นสตาร์ดราก้อนนะ
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ อืมน่าคิดจังเลย แล้วก็ที่เหลือเรียงบนเคาน์เตอร์ โมท็อปหนึ่ง เป็นมอนเอาขึ้นมือได้ แล้วผ่าน turn เลยครับ
อ๋อนึกว่าจะ จี โอ อีกรอบ จากในโซ
ชาร์จจี๊ดเลยอย่าง
แสดงว่าของดี
อย่างจี๊ดเลยเอ๊ะ
มือเน่าจริงแหละสงสัย
แต่เรามีนักผจญภัยเป็นเพื่อนได้รับสองไลท์บัดดี้กิฟต์
ก็ได้รับสามไหม
นั่นแหละ
อ๋อโอเคสามแล้วใช่ไหม
เปิดเข้าแบทเทิล
battle เลย โอเค น่ารักดี move
ตั้งเจ็ดพันเลยตีข้างคิดเปิดสอง
โอเคได้ ให้
เลือกอันนี้เอ้ยไม่ใช่แม่งเอาไว้ใช้กับเทิร์นหน้าลุก
โอ้ลุกได้ด้วย
ลิง ตีได้สองครั้งไงมันก็ปี้มากมาเข้าเข้า
ตีตีเข้าไหม ของครั้งแรกเข้าไหม
ครั้งแรกก็เข้าตีข้างไง
อ๋อ
คอคอคอเคาน์เตอร์ไหม
อ๋อครั้งแรกตีข้าง
คอเคาน์เตอร์เป้าหายนะ
เช็ค แป๊บ
อืม
อ๋อให้ฮิตนะ
ให้ฮิตให้ฮิต
คุณได้ให้ฮิตทำต่อ
เลือกไอ้นี้
อ๋อถ้าเกิดได้จั่วหนึ่งแบบแน่นอนกับยัสโซนะ
อืมอ่าจบการเรียกแท็กหนีกลับขึ้นมือมาจบ
เฮ้ย เข้า turn จั่ว ชาร์จ จั่ว ทิ้ง dragon หนึ่งใบ จั่วสอง หนึ่ง สอง จากนั้นเช็คในหลุม หากมีกาก้าสามชื่อ จั่วหนึ่ง จั่ว ลงมากายแคท เกตจั่ว เกต จั่ว อืม หนึ่ง สอง จ่ายหนึ่ง gauge จั่วสอง มีดากอนอยู่ได้สอง life
เว้ยฟาร์มโหดเหรอ
นี่ถือว่าเจนใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยแบทเลยพี่บู
มาแน่จริงกัน
สกิล โม่หนึ่ง ไม่ใช่มอน
ฮะพลาดแล้ว
เขาโม่ไปเลยไหม
อ่า ทิ้งไปบนสุดแล้วก็ได้เพเนเทตได้ทริปเปิล สามคลีครับ
ฮะแค่นี้เหรอหนึ่งสองสาม
เฮ้ยสามคลีครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยผมขออีกสามคลีครับ
หนึ่งสองสามไม่สนใจตีมอนเลยเหรอ
โอ้โห กาแคทลุยมาลูก เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยถือว่าคุณทำได้ดี
Impact
ผมขอคิดแป๊บ
Impact แน่นอน
เคาน์เตอร์คอลงมา ตีเอาเกตเอาไลท์เอาจั่ว เกตเอาไลท์เอาจั่ว จากนั้นขอคิดแป๊บ ผมขอจ่ายหนึ่งเกต
ทำอะไร
จีโอจากหลุม ผมขอเลือกเป็นร่างแห่งการชาร์จเกต
ฮะ
สองเกต จากนั้นลงมาด้วย จี โอ ได้หนึ่งเกตหนึ่งไลท์หนึ่งจั่ว
ทำไมมาดูกระจอกจังล่างนี้
ล่างชาร์จเกตไง
จากนั้น skill ของกาก้าใน soul counter blast ไอ้จ่ายไม่ใช่ counter blast จ่ายหนึ่ง gauge ใน turn เรากระโดดลงมาได้แล้วชาร์จ soul
จ่ายคอร์ไหม
จ่ายหนึ่ง gauge
โอเค
เฮ้ยกลางเลย
ไปที่ขอ
แล้วก็ตีไหม
ตีไปก็ไม่เข้าละผ่านเถอะ
ก็ตีไอ้นี้
ตีแต่ได้จั่วไหมอะ
อ๋อตีตีข้างได้นี่ว่า
เอาเอาเอา
ตีตีตี
ไม่ได้จั่วไหม
จบจบจบฮะตีเสร็จจั่วแล้วจีโอได้
อ่า
อ่ามีแพ็กโยนไหม
จีโอ เป็นตัวนี้
ไม่มีเนี่ยมันลำอยู่อย่างเดียวเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โยนอิมแพกมาก็จบแล้วหลวง
<laughs> บ้าไหมเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่โยนกันกันตัวกันแล้วเหรอ
ให้ผมโยนตีดิ
ใส่เปล่า
ใส่ไว้เผื่อเล่นหนึ่งใบ
โอ้
อืมหืม ติงติงต้องติงอย่างแรงเลย อ่าไอเทม
รีบี อืม อ่ะ
อืม
อ่า skill ใบนี้ เริ่มเป็น phase คู่แข่งนำกลับขึ้นมือ
อ่าลงมีเพื่อนเป็นไอเทมชาร์จสอง gauge มีเพื่อนเป็นนักผจญภัยได้ฟื้นสอง life
อ้าวไม่หลุดแล้วแบบนี้ค่อยกับมันหน่อย
เออค่อยมีอะไรให้จ่ายหน่อย เรียกมา
แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
มันเรียกทับเลยเหรอหรือไง
อ่าเรียกมาช่องนี้
ผมเคาน์เตอร์เลย
ทำอะไร
ทำไร
ไปล่างจากมือระเบิดได้ยัง
ไม่ได้มีเพื่อนเป็นนักผจญภัยอยู่
แล้วไปเลย
ไม่ใช่ว่าอะไรที
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ถ้าบอร์ดครบมันก็ระเบิดไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะพี่นะ
อืม
ถ้ามีเพื่อนเป็นนักผจญภัยอ่ะผมถึงต้องเปิดไว้ก่อนไง
เดี๋ยวนี้ เออไม่บอร์ดพวกนี้ก็ครบแล้วไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้ ผมรอ
อ่าเริ่มเลย
เริ่มเลย
โจทย์สอง มีเพื่อนสองเผ่าครบ
ดี
โอ้ยกลับมาแล
ทำอะไรไหมไม่งั้นพี่ตีกระจายสนามแล้วนะ
้ว
แต่มันมันแค่ตีกระจายก็คือตี
กระจาย
ตี
เข้าไลท์
คือเข้าไรด้วยนะ
ตีทั้งมอนตีทั้งผู้เล่นไปเลย
ถ้าสมมติตีมอนแล้วเป้าหายมันจะถือว่าตีผู้เล่นอยู่ไหม
ก็ยังตีผู้เล่นอยู่
อ่าโอเค
แค่ส่วน penetrate มึงไม่รับแล้ว
โอเคอ่ะ
ตีแล้วดูดไลท์
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อ่าต้องเหลือสิบสี่สิบ ผมเคาน์เตอร์ ไปเป็น Galaxy Blade skill เปิดสี่ เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเหรอ
จบการโจมตีระเบิดการ์ดหนึ่งใบด้วยนะแต่ระเบิดไม่ได้อยู่แล้ว
เออไม่ได้ที่เหลือ เรียงไว้บนนะ อืมน่าคิดจังเลย
น่าคิดจังเลยคือ
น่าคิดจังเลย
ครั้งที่สองพร้อมยังเขาจะตีแล้ว
อ่ะ
ตีครั้งที่สองดูดไลท์อีก
ตีครั้งที่สองขอเช็คดูแป๊บ
อ่ะดูดไลท์ก่อนนะไม่สนอะไรอยู่แล้ว
อ่ะโอเค ดูดไลท์ก่อนไม่สนอะไรอยู่แล้ว อืม ความที่มันตีกระจายนี่น่ารำคาญจัง
ก็ปล่อยให้มันตายสิ
ใจหนึ่ง gauge จีโอจากหลุมได้
เราดื้ออ่ะ
ผม แล้วดื้ออยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า ขอเปลี่ยนเป็นร่างมันตีกี่ครั้ง
สี่ครั้ง ห้าครั้งพูดถูกมีตัวในโซนแล้วด้วย
ลงมาสอง gauge หนึ่ง life ลงมาด้วย จีโอได้ gauge ได้จั่ว
อ่ะลุยต่อลุยต่อที่ผู้เล่นอีกสามที
หนึ่งสองสาม
ตีครั้งที่สามดูดอีกไลท์
ตีครั้งที่สามดูดอีกหนึ่ง life เคาน์เตอร์กระโดดทับ
ว่าเปลี่ยนเป้าเป็นว่าเล่นเลยไหม
เนาะ ทำทุกอย่างเพื่อไม่รับ penetrate ขนาดนี้มึงก็ใจใช้ได้อยู่นะ อ่าแล้วตีใส่ผู้เล่นต่อ
หนึ่งสองสาม
ระเบิดไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
เสียดาย
ไม่ไม่ระเบิดได้
ระเบิดได้ไหม
อ๋องั้นระเบิดไหนๆก็มีให้ระเบิดแล้ว
อ๋อไอเทมไม่ได้แจกบาเรียเหรอ
ให้แค่ดากอตเหรอ
ไม่ไม่ มันถ้ามีดราก้อนโยดมันถึงจะเจกบาเรีย
อุ้ย
อ๋อ
งั้นขอระเบิดไอเทมก่อนเลย
ทำได้ดี
ตีครั้งที่สี่
ควอดูเบิลเลยเหรอเกิดมาเก่งไปเปล่า
ครับ แน่นอน
ตาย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 
อ่า อันนี้สองศูนย์เลยไหมรู้สึก
สองศูนย์
อ่า
ใช่สองตัวสองตัว
เบดวิ่งโหด
แล้ว แล้วเวทกันตายไปได้บนดีเห็นไหม
แล้วไม่ยอมลิง แล้วไม่กระต่าย